สวัสดีครับอยู่กับผมช่องเล่นทุกเกมนะครับวันนี้ก็ผมมาเล่น Sonic.exe นะครับว้าวโคตรหลอนเลยอะทุกคนวันนี้ผมก็มาเล่นเป็นเทลนะครับจิ้งจอกสีเหลืองสามหางนะครับโอเคผมก็จะมาลองดูว่าจะเป็นอย่างไรก็มาดูกันนะทุกคน หัวเราะประจำของเขานะครับ Sonic.exe นะ มา แน่ เปิดมาก็เจออะไรก็ไม่รู้ไป อืมต้องเดินไปอย่างเดียวนะทุกคน เดี๋ยวก็จะเจอศพและเลือดเต็มไปหมดทุกคนไปดูสิ อืมอุ๊ยนั่นไงเห็นไหมทุกคนศพมาแล้วดอกไม้ก็สีเปลี่ยนเลยเป็นสีขาว อ่าฮะ ศพเยอะมากทุกคนน่าสงสารมาก โดนโซนิกฆ่าตาย และเจอโซนิกหรือเปล่า อ่าเจอโซนิกเฮ้ยนั่นโซนิกหรือเปล่า ไหนดูสิ เดินเข้าไปใกล้ อืมเดิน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 เข้าไปอีกโอ้โหเสียงดังเข้าไปอีกโอ้ยหูฟัง แล้วก็เขาจะพูดว่าอะไรไหม อ่าฮะเขาจะพูดว่าสวัสดี เธอทำให้ฉันเล่นหน่อยสิ ประมาณนั้นนะผมแปลไม่ออกหรอก นี่เห็นไหมโซนิกกำลังร้องไปทางนั้นหน่อยสิไป ตามที่เทลบอกนะ มา เดินไปอย่างเดียวปิ้ง <laughs> แต่ก็ยังร้องอยู่นี่นะว่าไปทางนั้น อืมเดินไปเรื่อยๆนะทุกคน โอ้ย มาแล้วนู่ตามหลังมาแล้วรีบหนีเร็วเร็วรีบหนี รีบหนีรีบหนีเอ้ยจะหยุดทำไม เอ้ยเรียบร้อย ดักหลัง แป้งแป้ง อ่าฮะ เทลตายนะครับทุกคน เรียบร้อย ฮู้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  แล้วก็คนต่อไปนะครับ เป็น ธนาเกิลนะครับผมตัวสีแดง ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงไป ชอบหัวเราะประจำของเขาจริง อยู่แคปลัน ก็วิ่งไปอย่างนั้นนะ โดดไม่ได้เหมือนกันนะต่อยได้อย่างเดียวด้วยต่อยปุ๊บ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 ต่อยด้วย โคตรเจ๋ง อุ๊ย ช็อต อุ๊ย ช็อต ช็อตรอบสามเอ้ย และเลือด เต็มพ่านถนนเลยทางเดิน อุ๊ย เจอโซนิกด้วย ต่อยฉันสิ อ่ะ จะต่อยเหรอ นี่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  นี่ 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 ผมเดินชนก็ได้เนี่ยไม่ต้องต่อย ไม่รู้เอามาทำไม อืม นี่ นี่ เอ้า นี่ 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 เรียบร้อย เออ เทลก็ตายแล้วนะครับผม อู้หูหูหู ฉันเล่นสนุกพอแล้ว ฉันเล่นคนต่อไปดีกว่า โอเค ต่อไปเป็นด็อกเตอร์เอ็กแมนนะครับผม ไป ไม่ใช่ว่าจะเป็นยังไง ไป โอ้โหหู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  จุดจุดจุด มา ก็ไม่มีอะไรมาก ก็เดินอย่างเดียวนะครับ ของ X-Man เดิน ตลอดตลอดแล้ว ไม่เจออะไรเลยนะ เดิน แล้วก็เจอบันได ปึ๊บ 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 อืม เปลี่ยนสีเลย จากสีไฟสีแดงเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็เดินบันไดเรื่อยๆนะ บันไดอยู่อีกแป๊บเดียว ก็ยัง ผมว่าน่าจะใกล้แล้วแหละ อ่า ใกล้แล้ว อ่า ลง อืม สุดยัง ว่าสุดแล้วนะ สุดแล้ว อ่า นั่นไง ไฟหมดแล้ว โซนิกอยู่ไหน นี่ หยุดเลย นี่ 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 อ้าว <laughs> โซนิกมา เรียบร้อย ช็อตยาว ช็อตยาวเลย แล้วด็อกเตอร์เอ็กแมนก็แพ้แล้วนะครับ ตาย ตายด้วย นี่เห็นไหม ยิ้ม อืม ยิ้ม ยิ้มทำไม ยิ้มอีกนานไหม ดูมันยิ้มดิ อู้ อุ้ย ช็อต โอ้ย I am God ฉันเป็นพระเจ้า แล้วก็ด็อกเตอร์เอ็กแมนตายนะครับผม โอเค เขาก็ตายแล้วนะ แล้วก็มีตอนสองด้วยนะ เดี๋ยวค่อย อี พี สองแล้วกัน นะ อุ้ย นี่ ตายหมด ครบหมด ครบทุกคนแล้ว สามคน และที่ น่าสงสารนะ ที่สุดเนี่ย คือไม่น่าสร้างมาเลย คือ ด็อกเตอร์ Eggman นะครับ ไม่น่าสร้างมาเลย คือสร้างมาทำไม Sonic E X E สร้างมาทำไม ทั้งที่แค่เอาด็อกเตอร์ ด็อก เอ่อ หุ่นยนต์ Sonic ก็ได้นี่นะ ทำไมต้องสร้าง E X E ขึ้นมา ผมก็ไม่เข้าใจ แต่ก็ตายหมดแล้ว ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ ก็ ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะ สวัสดีนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย